ค่ะ อันนี้มีชื่อวัดว่าวัดปากน้ำภาษีเจริญ
อ่า
ก็คือเป็นวัดของหลวงพ่อสดนะคะ หลวงพ่อสดก็เป็นพระปฏิบัติที่ เขาเรียกว่ามีวิชาที่ชื่อว่าธรรมกาย ก็ที่ว่าทำไมคนถึงเยอะพี่แดนถามเมื่อกี้นะคะว่าทำไมคนเยอะใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่วันพระนะ
อ๋อวันนี้เป็นทำบุญกฐินค่ะกฐินก็คือเป็นการเหมือนหลังจากออกพรรษาอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีทำบุญใหญ่เพื่อเหมือนว่า
อ๋อ อ๋อ
ให้ชาวบ้านได้ร่วมทำบุญเพื่อจะไปสร้างอะไรบางอย่างอะไรประมาณ นี้ ค่ะเขาก็ไปเรียกว่างานกฐิน
อ๋อ
ค่ะก็ตามทุกคนก็จะเอาเงินมาร่วมทำบุญเป็นทำบุญกองใหญ่อะไรเงี้ยปีละครั้ง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นของวัดปากน้ำคนเลยเยอะมากเพราะว่าหลวงพ่อท่านดังมาก
อ๋อ
ค่ะด้วยบารมีท่านก็ดังแล้วคนรู้จักเยอะอย่างเงี้ยก็คนนับถือเยอะก็ดังมากก็เลยคนเยอะมากแบบใหญ่มากอะไรเงี้ยค่ะกองใหญ่
อืม แล้วเมื่อกี้เจ๊กอาหารยังไงทำไง
เมื่อกี้เรียกว่าออกโรงทานก็คือการแจกอาหารฟรีคือเหมือนแบบให้คนที่มาร่วมบุญได้แหละถ้าเกิดบางคนหิวเราก็มีโอกาสได้ทานบางคนแต่อย่างนี้ก็คือถ้าไม่ได้มาร่วมบุญแต่ไม่มีอะไรอยากได้อาหารทานก็สามารถมาทานได้
อ๋อฟรี
ฟรี
ฟรีหมดเลยเนาะเนี่ย
ก็เหมือนเป็นการทำทาน
คนมากินเยอะมากเลยค่ะคนแถวเยอะมากเลย
เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเรียกทำทานใช่เหมือนให้ของแจกของเหมือนกัน
ทำงานอ๋อ อ่า
donate เนาะ donate
ตอนไหนเหมือนกันของมาตัง
นั่นแหละเหมือนกันค่ะชอบไหม
แปลกดีอะไม่เคยมาทำแบบนี้
อันเนี้ยอย่างแบบทำหนึ่งกอง
อันเนี้ยเออ
หนึ่งกองก็จะได้ผ้าไตร มันก็จะมีอาหารให้ด้วยนะแล้วก็มีตาลปัตร แล้วก็มี หนังสือสวดมนต์แล้วก็ท่านก็มีพระเครื่องให้ด้วย
คุณวีณาหานวิวัฒนกุล
ได้พระมาก็จะมีแบบเป็นรุ่น
คุณกัลยาหานวิวัฒนกุล
หลวงพ่อสดรุ่นไหนรุ่นไหนรุ่นไหน
รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงบรรจงหานวิวัฒนกุล
อย่างเราก็ได้แทบทุกรุ่นเพราะว่าแม่นับถือมาตั้งแต่สมัยแม่แบบวัยรุ่น
คุณสุธีราจันตะธีรศักดิ์
อะไรเงี้ย แม่ทำมาตลอดคราวนี้ก็เราเป็นเนี่ยหนึ่งกองก็จะจริงๆก็คือถวายพระหนึ่งรูปพร้อมปาราปาตท่านก็จะนำไปห่มกับ
คุณสนั่นคุณสุภาพทรงสาระ คุณขวัญชัยคุณสำลีนิลเพชร
สวดมนต์เนาะบางตอนสวดมนต์
คุณประทีป
อย่างเงี้ย
คุณ
ได้ใช้ในการทำพิธีอะไรเงี้ยค่ะก็ได้บุญอย่าง
อนัทพัฒน์ สวัสยานนท์
แต่อันเนี้ยท่านเยอะๆมากท่านก็คงน่าจะแจกจ่ายไปตามวัด
คุณสิ คุณวิริพลคุณ
ต่างจังหวัดที่เขาไม่มีขาดตรงนี้อะไรประมาณนี้
ปรินรัตน์ คุณพร
อ๋อ
ค่ะ
วรัตน์
โอเค
โกมล
เข้าใจมากขึ้นนะคะ
โรจนาภรณ์ คุณอรุณีคุณ
คนนี้เขาได้แล้ว
อ๋อ
เพ็ญศินี
เป็นเหรียญหลวงพ่อ
อันนี้อะไรอ่ะ
ก็คือให้รู้ว่าเป็น เหมือนประธานแบบเจ้าภาพ
คุณจรินรัตน์ ติ
แบบกี่กองกี่กองกฐินกองไหน
นาภาล้อมพิทักษ์
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรประมาณนี้
บุญยฤทธิ์เพชร
อ๋อ อันนี้ให้เลย
คุณ
ให้
อ๋อดีนะสวยเลย
เที่ยงไล่ แซ่โล
ก็มีเหรียญหลวงพ่อ
คุณกิต
เออ
แล้วบอกก่อนว่าอันนี้คนละวัดกับธรรมกายนะคะ
คุณกรกฎ สมรส คุณ
คือพ่อหลวงพ่อ
ปริยาคุณนฤมล
เขา
คุณ
เรียกว่าการปฏิบัติธรรมกรรมฐานหนึ่งกองเนี่ย อันนี้มีกองเนี้ยที่เป็นสายธรรมกาย ก็คือวิชาธรรมกายของหลวงพ่อสด แต่วัดธรรมกายเขาเอาไปตั้งชื่อ เอาวิชาเขาเป็นศิษย์แต่เคยเป็นศิษย์หลักเคยมาบวชอะไรเงี้ย ก็เอาไปตั้งชื่อเป็นวัดธรรมกาย เพราะฉะนั้นน่ะแต่คนละวัดกันอันนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะ
วัดปากน้ำ เข้าวัด อันนี้ต้องถือแบบนี้เหรอ โอ้คนเยอะมากไม่อ๋อ เออมีของกินเยอะมากเลย
มาจ้ามาจ้าใครจะเอา มา
ไม่หมดเลยเหรอ โอ้ อันนี้นะคะนี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อร่อยอ่ะ โอ้คน เยอะมาก เออ
ยื่นใบที่เราร่วมบุญไปเขาจะมีตาลปัตรตามเบอร์ให้ เดี๋ยวจะปิดให้ก่อนปิดให้ป้าก่อนนะ
เท่นะ
จิ้มนม
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลย
มันต้องมีคนบวก
อ๋อ
คุณสิริ
สวดมนต์อ๋อ
คุณไอ้
ไอ้สวยนะ
แซ่งะ คุณรัตตาตั้งทองตัน คุณมนตรีคุณ
คุณเยาวรัตน์เทพยานนท์คุณส
อธิษฐานสวดมนต์
พล สุพัฒนนท์คุณบรรยงคุณ
เมื่อกี้แม่อธิษฐานจิต
อธิษฐานจิต
สุชาดานางสาวชลิตา
ก็น้อมบุญให้พระพุทธเจ้าอะไรเงี้ย
นางสาวนฤพลเรืองวัฒนกุล
เออ
แล้วก็อธิษฐานแผ่แม่ก็จะแผ่ให้
คุณณทูคุณประชานคุณกรกฎ
สรรพสัตว์ ทั้งหลายโลกทั้งคนบนโลกอะไรเงี้ยก็จะ
คุณสนธิ สิริมัยคุณเกียรติคุณจิรา
เออ
คุณลัดดาวิศวะผลบุญ
แล้วทำอะไรต่อตอนนี้นั่งแจกอาหารแล้วมาแล้วทำอะไรต่อ
คุณอุ่น
อ๋อเดี๋ยวเขาจะให้
คุณหินเพชร
เดินเนี่ยค่ะจงกรม
อาจารย์ลำดวนเสวตมาน
สามรอบ
สามรอบโบสถ์
คุณสินสุข
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็จะเอาเนี้ยไปถวายพระ
คุณ จรุศรีสิริกุล
อ่า
ทั้งหมด
คุณจิรภาสุกิจจวนิช
เขาจะมีเขาพระจะนั่งรับตามจุดรับ
คุณ
อ๋อ
เดี๋ยวเรา
สมชายคุณสุธิกา
รอเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวรอแม่อธิษฐานเสร็จแล้วเราก็ไปเดินวนกัน
เด็กหญิง สุ
อ๋อ
เนี่ยถ่ายให้คนเขาเห็นว่าเราเดินวนแบบไหน
วีรากรเด็กชายทัชพงศ์
เออเออเออฟังมุม
ถ่ายให้
ทัศนะไกรวุฒิ
คุณพัทราพรเด็กหญิงปุณภา เด็กชาย ปัญญามนแสงหิรัญแท้โทบริษัท แลนสกี้คราฟจำกัดนำโดยคุณสรณีคุณสิริวัฒน์คุณกนกรคุณณรงค์คุณวาสนา
เพื่อนมาหลายคนนะที่นี่อะเยอะมากเลย
หนึ่งสองสาม
นัทนาพัฒน์คุณประพัฒน์การกิจนันท์คุณณัฐพงศ์คุณอนัทคุณณัชชา คุณเทน่าจนคุณกรมงคล นางสาวผ่องศรีแท้ เที่ยวพานิชกิจคุณณัฐชาเติมสินทวีอุทิศผลบุญแด่อากงบุญเหย
ทำบุญ
แซ่อิงคุณอามา ใส่ ใส่ไหน
ชาติกุลวิทย์ คุณพัน
ธีรวัฒน์ ธัญรัตน์ ชนะภาพคุณบรรพตคุณ ณชันพันพัฒน์เรืองวุฒิสานนท์
คุณแม่คุณเกียรติพัฒน์นิยมดี ผู้รานางสาวรังสีมา
ไปที่ไปไหนเนี่ย
สวยเนาะ
ฮะ
สวยมาก
อืม
งดงามเขาประดับงดงาม ปีแล้วแหละ
อ่าไปแล้ว สวยจริง
สุพจน์คุณแม่ระเบียบสุจริต คุณสมชายคุณสายหยุดคุณอัจ
ทำสวยมาก
อันนี้ดอกรัก
ราคุณเรียมคุณบุญโชคคุณ
อันนี้บานไม่รู้โรย อันนี้
เออ
จุมพลพิทักษ์
มะลิ
สวยสวยสวยมาก
เสรีธรรม
อะไรเยอะมากเลย โอ้ พิพิธภัณฑ์ใหญ่มาก ฮะ ตัวอะไร น่าจะอยู่ข้างในเหรอ อ๋ออันไหน โอ้อยู่ข้างในอยู่ข้างใน โอ้อันใหญ่โอ้นี่อันนี้ โอ้อันนี้สีโอ้อันนี้
เดินเข้าไปตรงนี้
เนี่ยอันนี้ เนี่ยทรายทำไว้เนี่ยครับนี่ ใหญ่มากด้านหลังเนี่ย นี่ใช่ปะ อันนี้เหรอ อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เหรออ๋อตัวนี้ มันเรียกว่าอะไรนะ
นะคะ และหลังจากนั้น ของพระเจ้าอยู่หัวเขาก็อนุโมทนากัน
อ๋อ